ต้องรู้จริงๆค่ะ พระภิกษุไม่ได้เป็นอย่างคฤหัสถ์เลย ทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตประจำวันทั้งหมดนะคะ เป็นไปเพื่อขัดเกลากิเลส โดยต้องศึกษาพระธรรมด้วยความละเอียด ขัดเกลากิเลส โดยเมื่อเข้าใจแล้วนะคะ ก็เป็นปัจจัยขัดเกลาจนกระทั่งสามารถที่จะรู้ความจริงที่มีจริงๆในขณะนี้ตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ เป็นผู้ที่มั่นคงในพระรัตนตรัย ไม่ใช่อย่างที่เราเห็น เดินบิณฑบาต เปิดบาตรแล้วมีเงิน นั่นไม่ใช่ภิกษุในธรรมวินัย ขัดเกลาอะไรคะ รับได้ยังไงเงินทอง เอาไปทำอะไร เงินทองสำหรับรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ที่คฤหัสถ์ทั้งหลายพอใจแสวงหา แต่นี้สละหมดค่ะ ไม่ต้องการเสื้อผ้าจะเอาเงินไปทำไม ไม่ต้องการอย่างอื่นเลยอย่างเพศคฤหัสถ์แล้วจะเอาเงินไปทำไม และในพระธรรมวินัยนะคะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัญญัติว่า ภิกษุในพระธรรมวินัยไม่รับและไม่ยินดีในเงินและทอง ด้วยประการใดๆทั้งหมด ไม่ใช่ว่ารับมาแล้วไปให้คนอื่น แสดงว่าไม่ยินดีไม่ใช่ ขณะรับก็ยินดีรับ ถ้าไม่ยินดีจะรับหรือ